Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in
สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good morning ค่ะลูก Good morning ค่ะ วันนี้น้องทับทิมอยู่ที่ Queenstown นะคะ เป็นเช้าสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปที่ Glenorchy ค่ะเนาะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปพักอีกที่หนึ่งนะคะ ใช่ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพาน้องทับทิมไปถ่ายรูปก่อนเนาะ
ดัก
โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะ
ดักหมา หมา
ค่ะ
หมา
ค่ะ
หมา
I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เดินทางใกล้จะถึงที่ Glenorchy แล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนตรงนู้นนะคะ มีน้องแกะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ภูเขาหิมะตรงมุมนี้ก็สวยด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาน้องทับทิมไปถ่ายรูปกันนะคะ
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
ค่ะทุกคนมุมนี้นะคะเป็นมุมที่สวยมากนะคะ แล้วก็ร้านกาแฟที่อยู่ขวามือเราตรงนี้นะคะ ก็เป็นร้านที่ชิลมากเลยนะคะ ทุกคนปะอ่าเดี๋ยวเราจะพาน้องทับทิมลงไปถ่ายรูปตรงจุดนี้นะคะ ตรงที่เป็นบ้านสีแดงๆตรงนู้นนะคะ น้องทับทิมเห็นไหมคะลูกตรงนู้นนะคะที่เป็นบ้านสีแดงๆอะค่ะ เมื่อก่อนหมามีกับ daddy ก็เคยมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ รอบนี้เราก็เลยพาน้องทับทิมมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ นั่นไงเห็นไหมคะลูกทับทิมเห็นไหมคะอ่าลุกขึ้นดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่าเดี๋ยวหมามีกับ daddy จะพาหนูไปถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เพราะว่าเวลาคนที่เขามาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ คือถือว่าเขาอะมาถึงเมือง Glenorchy แล้วนะคะไปเดี๋ยวเราพาน้องทับทิมลงไปถ่ายรูปข้างล่างกันนะคะ โอ้ดูสิฝั่งนี้มีอะไรคะ
อะไร
ตรงโน้นนะคะ
อะไรคะ
<laughs>
อะไรคะมามี
ขา
อะไรคะ
พอแล้วค่ะลูกอยู่ตรงนี้แหละค่ะลูก นี่ไงนี่ไงเบอร์เบอร์อยู่ทางนี้ค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
นี่ไงดิอันนี้ก็มีพายเราลองที่นี่ไหม
เนี่ย smoky chicken mushroom
เออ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 อันนี้อันนี้น่าจะอร่อย ไป
แซลมอนเบคอน
โอเค เอาเอาอันหนึ่งไป
มันเบคอน
แล้วลองชิมดูเนาะเราต้องชิมผุพายทุกเมืองเลยนะ ไปเข้าไปเลย
We're gonna be two hearts running wild.
พายอยู่นี่เห็นไหมนี่แม่ว่าอันนี้อร่อยเดี๋ยวแม่ซื้อไปกินอันหนึ่งพายอะค่ะ อ๋อข้างบนมีพิซซ่าด้วยนะ
ตรงนี้ก็มีนม
อ๋อตรงนี้ก็มีนมเหรอหนูจะกินนมอันไหนคะอย่างนั้น
อยากกินนมเล็ก
อยากกินนมเล็กเหรอ
แล้วก็เป็นนมชมพูด้วย
อ๋อโอเคงั้นเอานมเล็กให้หนูอันนึงเนาะเอาอันนี้ใช่ไหมคะ ไหน snack เหรอหนูจะเอาไหน
ตรงนั้นก็มีไข่
คะ อ๋อมีไข่ด้วยเหรอมีเอ็กเอ็กใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกนะ
แล้วก็ตรงนี้ก็มีใบด้วย
อ๋อใช่
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never
ค่ะหลังจากที่เราพาน้องทับทิมไปถ่ายรูปที่ Glenorchy เสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางออกมาจาก Glenorchy แล้วก็ผ่านเมือง Queenstown นะคะ แล้วก็จุดหมายปลายทางของเราคืนนี้นะคะ ก็คือเมือง Cromwell ค่ะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ เราจะไปพักที่เมือง Cromwell อีกหนึ่งคืนนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ คืนนี้นะคะเรามาพักที่ Cromwell นะคะ
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Good morning ค่ะทับทิม วันนี้น้องทับทิมอยู่ Cromwell นะคะ แล้วก็กำลังจะออกเดินทางแล้วนะ แต่ว่ามันมี่จะพามาถ่ายรูปตรงนี้ รูปผลไม้นะ โอเคไป
Wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna.
จุดนี้นะคะ เป็นจุดที่เขาให้เราลงมาถ่ายรูปนะคะ เราไม่จอดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าวิวสวยมากๆเลยค่ะ
We're gonna be two hearts running wild.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
ค่ะ ตอนนี้น้องทับทิมเดินทางมาถึงเมือง Omarama แล้วนะคะ น้องทับทิมกำลังจะพาทุกคนไปกินกาแฟร้านนี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าข้างในจะมีพายด้วยนะ
On straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
ไปเดี๋ยวแม่สั่งพายกับ sorry อ่าเดี๋ยวแม่สั่งพายกับอันนี้ให้น้องทับทิมกินก่อนนะ กับแซนด์วิช
Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a
ทับทิมหนูชอบไหมคะ นี่เมืองนี้น่ารักมากเลยนะ เมือง Omarama ตอนนี้พาน้องทับทิมมากินพายแล้วก็นี่แซนด์วิชนะคะ แล้วก็ส่วนไอติมของหนูเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆจะเอามาให้นะคะ
มามี่เมื่อกี้มันเดินมา
เพิ่มาเหรอคะ
มันไม่มาจับ
อ๋อโอเคค่ะ
Everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay.
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงที่เมือง Omarama แล้วนะคะ และนี่เลยตรงนี้นะคะเป็นที่จอดรถของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เรามาเช็คอินเช้านะคะ ตอนนี้ยังไม่มีคนมาจอดเยอะนะคะ ตรงนู้นภูเขานะคะก็ยังมีหิมะให้เห็นอยู่นะคะ อากาศหนาวมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็น top สิบ อ่าที่ Omarama นะคะ ส่วนบริเวณฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเป็นห้องพักที่เป็นหลังเป็นหลังนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีมอเตอร์โฮมเหมือนเราก็ทำการจองเข้ามาพักได้นะคะ บรรยากาศดีเหมือนกันค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น playground นะคะ เอาไว้ให้เด็กๆเล่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู ห้องครัวนะคะ ห้องน้ำแล้วก็มันจะมีห้องซักผ้าด้วยนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันค่ะ
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do.